เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ บรรยากาศดีพื้นที่กว้างด้วยครับ หลังนี้เนื้อที่ถึง หนึ่งร้อย ตารางวาครับ มีเนื้อที่ไว้ปลูกต้นไม้ปลูกสวนได้สบายๆ อากาศดีโปร่งโล่งครับ ไม่แออัดไม่อึดอัด พื้นที่เหลือกว้างๆนะครับเนี่ยมีส่วนที่เทปูนไว้ให้เรียบร้อยครับ ไว้ทำกิจกรรมต่างๆกันได้ มีส่วนที่เป็นพื้นดินด้านหน้าติดถนนคอนกรีตในชุมชน ใกล้ตลาดใกล้ร้านค้าไม่เปี่ยวไม่กันดารนะครับ มีไฟถนนด้วยครับ ไฟส่องสว่างหน้าบ้านนี่เอง ไม่มืดไม่เปลี่ยวนะครับ ตัวบ้านสวยพร้อมเข้าอยู่ได้เลย สภาพดีมาก มี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ มี สอง ห้องครัวครับ ครัวไทยครับกับครัวนอกครับ มีห้องรับแขกครับ ที่จอดรถทำไว้ให้เรียบร้อย น้ำไฟพร้อมใช้ได้เลย ไม่แตกไม่ร้าวไม่โทรมครับ เจ้าของบำรุงรีโนเวทให้เรียบร้อยพร้อมเข้าอยู่ครับ เข้ามาจากถนนใหญ่แค่ สามร้อย เมตรเท่านั้นเอง เดินทางสะดวก ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มาชี้เป้าบ้านสวยๆทำเลดีๆ เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยแปลงนี้มีพิกัด จี พี เอส ให้ที่ใต้คลิปนะครับ สามารถเปิดเข้าไปดูตำแหน่งระยะทางทำเลที่แน่นอนก่อนได้ ถ้าหา จี พี เอส ไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย รวมถึงเบอร์โทรผู้ขายอยู่ที่เดียวกันได้เลยครับ นัดดูที่ดูบ้านหรือสอบถามข้อมูลติดต่อโดยตรงได้นะครับ ทางเราเพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อกันเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ